ซากิมละเหลียวซากิมมาแล้วไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ซากิม
ง่ายก็ดี
มาจบง่ายดี
ยังจะไป
จบง่ายก็ดีอยู่แล้ว
อากงครับเมื่อกี้กมลเขาบอกว่าจะหาเจ้าภาพ พระกัสสปะแล้วก็พระอานนท์แล้วก็ลิงคู่บารมีอากงไต่เสียอีก
สอง
2 องค์นะครับผมเมื่อกี้ผมไปคุยกับคุณหมอโบกับทีมที่เป็นสถาปนิกในการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปรึกษากันก่อนเขาอาจจะเป็นเจ้าภาพทั้ง4องค์นี้
สาธุ
สาธุ
ครับผม อากงครับลูกสะใภ้เนี่ยเขา วันที่1เนี่ยเขาจะย้ายมาทำงานที่สตงแรกๆเขาจะทำที่เทศบาลแต่ว่าสตงเขาบอกให้ย้ายมาทำงานอยู่ฝั่งนี้เลยรอมา ซาที่นี่ละ ขอบคุณครับ
ก็ดีแล้ว
แล้ว
ได้แล้วครับอากงแล้วก็ลูกสะใภ้ตอนนี้กำลังท้องอยู่หนองกับยั่วท้อง2 เดือนเอาเพ่ยนี่
จะเป็นเจ้แล้ว
ขอผิดคนไหม
มาแจ้งให้อากงทราบ
มาแจ้งให้เฉยๆมาแจ้งเฉยๆก่อน
ต่อครับ
แล้ว
เองนะ
ครับ
ขอให้ลูกผิดคนไหม
ขอให้ลูกสาวคนโตแต่ว่าตอนนี้ไปหา
อ๋อองค์ไหนผิดคนไหม
ลูกสะใภ้ดีกว่า
หมอก่อน แต่ลูกสะใภ้เขาได้ลูกคนที่2ก็ดีแล้วอากงเพราะอย่างที่ว่า
ต่อครับ
คือเขาก็อยากจะได้ลูกอีกคนนึงแล้วก็ลูกชายนี่สอบ CPA สำเร็จแล้วเขาเป็นนักบัญชีแล้วลูกสาวคนเล็กวันนี้เขาก็ไปดูเกี่ยวกับการจะสร้างบ้านที่วังสะพุงเนี่ยก็ขอให้ได้ถึงเวลานั้นได้ผู้รับเหมาดีๆด้วยแล้วกันอากงครับผม
ผ่านครับ
แล้วก็ อากงครับผม สอบถามเหม่งด้วเนี่ยผมกินยาเหม่งด้วเนี่ยคือต้มตอนเช้ากับตอนกินตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยแต่กินก่อนอาหารหรือกินหลังอาหาร เกี่ยวโจยอาสีเอา
ใจ
ผมว่ากินหลังอาหารเพราะวันนี้ตอนเช้าเช้าตื่นแล้วกิน
อยู่ที่ใจครับ ต่อครับ
ไปท้องมันกุกกุกกุกเกีย
ต่อเลยครับเฮีย
ต้อง กิน
ธรรมดา
ธรรมดา
มันกุกกุกกุกเกียเนี่ย
คน มัน ขูด ผนัง
โอ้ครับอย่างนี้ต้องกินตอนเช้าให้มันขุ่นหนัก
ต่อครับเชิญเลย
แล้วก็ อากงครับพอดีว่า ลูกเขยอ่ะอากงเขานายธนงลิมปิจำนงเนี่ยเขาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยลูกสาวก็กลับไปอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วก็เพิ่งทำงานเจ็กแปะยิก
เล่าต่อไปครับเฮีย
เล่าค่ะ
เฮียเล่าเลย
ทำงานเจ็กแปะยิกเนี่ยแล้วเขาก็ ตอนนี้ก็จะถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนซิโกก็มีมาทำโต๊ะงานซิโกให้เขาอยู่
เรื่อย
ได้
ถามไปเรื่อย
ดีอยู่ใช่ไหมครับ
ๆไปเรื่อยๆครับไม่เป็นไร
แล้วก็มีทำแล้วอากงมัน เป็นไงดีนะมันต้องล้างไม่น่ามันแต่ท้องมันกุ๊ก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 เกีย
ไม่มีอะไรครับ มีอะไรต่อไหมครับ ต่อเลยครับ
ก็คงไม่มีอะไรผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้คนอื่นเขาต่อนะครับอากง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้
เฮียเขายังไม่ต้องเฮีย
ยังไง แถลงการ
พระอาจารย์ถามหนูจะถามพระอาจารย์นี่แหละค่ะว่าของที่ให เตรียมไหว้นกเสกนกอะค่ะจะขึ้นตอนเตรียมเสกนกหรือว่าขึ้นตอนเช้าพร้อมไหว้ชงซี
เสก
พรุ่งนี้ก็ขึ้นของไหว้เสร็จ10
ไว้ก่อนเสก
โมงก็ถวายข้าวพระพุทธสวดมนต์แล้วก็ ไหว้ทั้งวันนะคะพระอาจารย์ของไหว้เยอะแล้วก็ตอนเย็นก็มีสวดมนต์จะสวดบทใหม่โป๊ยเซียนเกงค่ะแล้วก็ ค่อยเสกนกตอนเย็น มีประมาณนี้ค่ะ
หล่อพระล่ะมีอะไรอีกไหมหล่อพระ
รอพระรอบนี้วันที่24จังแชร์โหลยเต้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็ น่าจะเป็นเหมือนรอบที่ผ่านมา
ใช้พระ
ใช่ครับใช่
ใช่พระค่ะ ห้านิมนต์มาห้ารูปค่ะพระอาจารย์
จังแชร์ เคยทำไหม
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกของศาสตร์
ครั้งแรกค่ะพระก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะมาสอนก่อนว่าจะให้ทำยังไงแล้วก็จะน่าจะทำเป็นประเพณีทุกๆปีที่มีกินเจค่ะพระอาจารย์
เยี่ยม ดี มัน บูชา ดาว
ดาว
กระบวย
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 แล้ว หล่อ สาม
องค์พอละ
พร้อมกัน ใช่ไหมครับวันเดียวกัน
อีกวัน หนึ่ง
ใช่ค่ะ
วันเดียวกันหล่อสาม
วันเดียวกันหล่อสามองค์ค่ะ
ที่25เนาะ
แล้วก็ วัน
มาขอ พรนะ มักเกียนฮุก ฤทธิ์
มา
มาก โมคารา
พระโมคคัลลา
เยอะ ตายรอด
ตายรอด
ใครมีดวงชะตาตายรอด
แสดงว่าดวงใครตกเนี่ยมาขอ
ต่อ
แล้วก็หล่อพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ไตบูชำค่ะ
ขมา ลาโทษ ดีทั้ง นั้น แล้วก็จบสารนี้
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายคือกวนอิม
ครับผมครับอันนี้ส่งของจังแชร์หรือเต้านี่คือยังไงคนที่มางานจะเป็นยังไง
จริง เป็นของ เต๋านะ
อืม
ใน มนเหรอในมน จะมี ของ เต๋า เดิม ผสมอยู่ คือบูชา ดาว กระบวย ดาวที่มี
อิทธิพล
อิทธิพลต่อโลก แต่ พุทธ เพิ่ม การบูชา พระพุทธเจ้าเข้าไป จึงเป็นส่งมง
สิ่งมงคล
สิ่งมงคล ในทางอายุยืน ปัดเป่าเคราะห์ ป้องกันภัยจากคนสัตว์ผี
ธรรม
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
ไงวิว
น่าจะคนที่ถวายเครื่องตัดถ่างอะค่ะพระอาจารย์ฝากถวายมีคนบริจาคให้มาสองเครื่องค่ะเป็น
อืม
กรรไกรเหมือนกรรไกรงัดรถที่มันติด
เครื่อง อุปกรณ์ช่วยชีวิต
ไก่
ช่วยชีวิตคนนะครับที่ติดในรถนะครับ
คน เวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะพระอาจารย์ให้
กีขี่ไก่กา
มาสองเครื่อง
รถชนแล้วมันยุบตอนนี้ก็ถ่างให้คนออกมาได้ครับ
ตอ กีขี่ไก่กาตอเคียชุก
แล้วก็ตัด
หลังรถชน
ออก
ครับ
ไรโจไก่เชียร์คุยไก่เชียร์
ชื่อ
ชื่อ
อืมดูก่อน
นามสกุลตระกูลเขาอะไรเนี่ยเห็นอยู่ที่
ทำแบบมันส่งเคสเข้ามาแล้วมันดีด
เดี๋ยวเราทำอย่าง
วงบางโพ
มี
มี
เพจมี
เพจ
มี
บางโพอะไรนะ
ครอบครัววงบางโพครอบครัวเพิ่มทองชูชัยและผู้ร่วมบริจาคค่ะสองชุด
สองชุดเครื่องตัดถ่างสองชุดครับ
แต่ พี่เขาก็บอกว่าค้าขายก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าอยากทำอยากช่วยค่ะตรงเพจไอหน่อย
โจ
เชโจเชโจ
หูอีไง
คนนี้ครับอืม
หูอีไงของเซโจ
เดี๋ยวส่งไปให้
โอ้ค้าขาย
แล้วก็ฝากอากงอวยพร
ขอให้กงไว้พรให้เขา
ขอพร อวยพรให้
เดี๋ยวมีโอกาสจะขึ้นมาสักการะที่นี่
สำเร็จปลอดภัยมีเงินใช้อิ่มทุกวัน
สำเร็จปลอดภัยสาธุสำเร็จ
สาธุ
เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ
ปลอดภัยอีก
มีอะไรไหม
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
มีเงินใช้ทุกวัน
แล้วก็มีลูกศิษย์มาขอพรค่ะ
ขอพร
พระอาจารย์มีงานอะไรสงกรานต์ช่วงนี้ไหมคะศาลเหนี่ยมล้อก็ทำกำแพงใกล้เสร็จแล้วค่ะที่ข้างเคียงก็มีปัญหากันอยู่ค่ะพระอาจารย์
อ่า
คนบ้า มาขอพรนะครับเตรียมชุดเลยก็จะมี ขอเตรียมรถมาขัน